มาทำความสะอาดหลังโรงงาน แต่ระหว่างที่กำลังรื้อกองไม้พาเลทนะครับ สังเกต เอ๊ะมันอะไรเนี่ย หรือว่ามันไม้หน้าสามหรือเปล่า โอ้ยทำไมมันสีมันดำๆเหมือนไม้หน้าสามนะดูไปดูมา
อา ค่ะ
เอามันไม่ใช่ไม้หน้าสามแล้ว นี่มันคืองูเหลือมตัวใหญ่นะฮะ
อืม
แล้วตัวนี้มันออกดำๆหน่อยนะครับ มันนอนขดตัวก็เลยรีบนะฮะ วิ่งออกมาขอความช่วยเหลือนะครับ หลังจากแจ้งหัวหน้าเสร็จ หัวหน้าก็ประสานกู้ภัยฮะแล้วก็โอ้โหช็อกในช็อกก็คือเจอไข่อีก
ค่ะ
สี่สิบ ฟองนะครับ คาดว่างูเหลือมตัวนี้นะ มันน่าจะเลื้อยออกมาจากป่า แล้วมาทำรังกกไข่ที่หลังโรงงานแห่งนี้นะครับ เอาแบบนี้ละกันครับ ถ้าคุณผู้ชมเจอแบบนี้นะ
ค่ะ
ไม่ว่างูเหลือมมันไม่มีพิษนะ ก็อย่าจับเอง
ใช
และยิ่งมัน่มีไข่ สี่สิบ ฟองเนี่ย มันมีความหวงลูกอะสัญชาตญาณใช่ไหมฮะเผลอๆมันไม่ฉกอะมันจะรัดเอานะ
เออถูกต้อง
กระดงกระดูกกระเดี่ยวเนี่ย
รัดเราไปอีก เออ
สองคนแบบนี้มันรัดสบายเลยนะ
<chuckles> ต้องระวังดี ๆ แล้วกันนะคะ
แจ้งพี่กู้ภัยนะครับ อย่าลืมนะครับ
ใช่แล้วค่ะ